สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพบกับมุมมองตัวเลขโชคลาภจากดวงยามเหมือนเดิมนะครับ อย่าอย่างงวดที่แล้วนี่ก็เข้าที่เลข เด่นเลขรองอยู่นะครับเนี่ย เด่นเด่นหนึ่งรองสี่ ออกห้าสี่แต่มีสี่หกหกสี่แม่ เนี่ยห้ามันก็มาหมดแหละแต่ไม่ได้จับกันเนี่ยห้า ในกำลังวัน มีห้า เด่นรองมีสี่ แม่เข้าหมด แต่ไม่ได้จับคู่กันออกมา เดี๋ยวต่อไปนี้จะลองจับคู่กันออกมาบ้างนะ จับเป็นคู่ตัวเลขออกมาให้ดู เลือกเอานะครับ สรุปว่างวดที่แล้วก็เข้าที่เลข รองแล้วก็เลข กำลังวัน ทีนี้มาดูงวดปัจจุบันนะงวดปัจจุบันนี้หนามันก็จะตรงกับวันอาทิตย์นะก็เวลาออกก็คือดูตามดวงยามเลยเลยก็ประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงครึ่งนะครับ ยามเจ็ดก็คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็คือตัวนี้ นี่คือยามเจ็ด วันอาทิตย์ก็เลขหนึ่งนะครับ ก็ ไปมาหาเลขเจ็ดก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นเจ็ด ยามสาม สามก็คือตัวนี้ ยามดาวอังคารครองเรือนก็แฝงมาด้วยเลขแปดนะครับ เอามาดูเทียบกับตัวนี้ก่อนนะในในวันที่ ลอตเตอรี่ออกนะครับ ดาว ช่วงวันเวลาออกก็คือช่องนี้ บ่ายสาม ถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที เวลากลางวัน ดูอังคาร เป็นยามเดช ของวันอาทิตย์ อังคารได้ตำแหน่งดีมากตำแหน่งเงินทองหุ้นส่วนสิ่งที่ทำการเดินทางการใช้รถตัวนี้ อังคารสวยนะเล็ก ดาวสามเด่นดาวสามเด่นอันนี้ได้สามมาแล้วได้สามมา ตัวหนึ่งก็คือหนึ่งปุตตาลาภะโอ้เลขหนึ่งก็สวยนะเนี่ย ดาวหนึ่งก็สวยนะดาวหนึ่ง โยงโยงอะไรสิบสองพระราหูก็ โยงไปหาเลขแปดเหมือนกันนะเนี่ย แปลดวงยามตัวนี้ ตนุปุตตะลาภะ ฐานสิบสองพระราหู โชคลาภตัวนี้จะอยู่คนที่ผิวค่อนข้างจะดูคล้ำๆผิวสองสี นะผิวสองสีผมหยิกหยักโศก หรือผมรอน ผมดัดผมรอนพวกนี้แหละ แล้วก็ซื้อในช่วงเวลาพบค่ำซะหน่อยหนึ่ง หรือครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ได้ก็คือตัวนี้ โอกาสที่จะได้โชคก็มาจากคนผิวคล้ำนะครับผิว คล้ำๆเข้มๆสักหน่อยหนึ่งหรือไม่ก็ ผมหยิกหยักโศกหรือผม รอนผมดัดก็ได้นะครับ ให้ไปซื้อก่อนวันอาทิตย์เด้อ ต้องซื้อก่อนวันอาทิตย์เด้อ ซื้อวันอาทิตย์บ่ได้นะเวลาหมดก่อนเด้อ ดูตัวเลขที่ได้จากตัวนี้นะก็มีสามนะครับมีสาม มีหนึ่ง มีแปดด้วย แล้วก็ ราหูนี่แฝงดาวพุธด้วย ก็คือสี่ด้วยนะ สำหรับตัวนี้นะ ทีนี้ก็จะเอาตัวเลขกลุ่มนี้นะ ไปจับไปจับคู่ร่วมกันกับไอ้ตัวเลขกำลังวันนะครับ ไอ้ตัวเลขกรอบข้างบนนี้นะครับสี่ตัวข้างบนนี้นะ เป็นเลขกำลังวันนะเป็นเลขกำลังวันแล้วก็ดวงยาม ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเลขดวงยามโดยตรงนะครับตัวนี้ดวงยามโดยตรง อย่างตัวเลขที่มันมีซ้ำกันก็คือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งนี่ก็จะ มีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดอ่าหนึ่งแปด ต่อไปก็เป็นเลขเจ็ดอ่ามีเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดเอ่อเจ็ดเจ็ดเอาเป็นเลข เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งก็มีนะเจ็ดหนึ่งก็คือกลับเอาเองนะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็คือกลับเอาเองนะครับเจ็ดหนึ่ง มี สามสาม สามสี่ สามเจ็ด สามแปด มีอะไรอีก ก็มีแปดแปดหนึ่งก็กลับเอาเองแปดหนึ่งหนึ่งแปดมีอยู่แล้ว ก็เป็นแปดสามซะ แปดสี่ แปดเจ็ด แปดแปด นี่คือตัวเลขทั้งหมด นี่คือตัวเลขทั้งหมด นะท่านผู้ชมตัวเลขทั้งหมดมีประมาณนี้ทีนี้จะคัดไฮไลท์ออกมาว่าตัวไหนที่มีโอกาสมากที่สุดนะ หลายครั้งแล้วไอ้ตัวเลขตำแหน่งพันธุนี่มาบ่อยอยู่ ก็ให้เป็นแปดสามนะครับแปดสาม อืมแปดสามแปดสี่ด้วย แปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดปุตตะมาแปดเจ็ดแปดเจ็ด อีกตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปด ถ้าสองมานะ ถ้าสองมาเนี่ย สองสี่สองเจ็ดนะสองสี่สองเจ็ด เอาไว้ด้วยนะ สองสี่สองเจ็ด ก็อยู่ในพวกพันธุแหละ สองสี่ สองเจ็ด เอาถ้าเป็นกลุ่มเลขเบิ้ลนะครับก็จะมีหนึ่งหนึ่ง สามสาม แปดแปด เจ็ดเจ็ดตัวที่ชอบก็ไฮไลท์เอาไว้ดูแล้วนะครับสุดแต่ใจจะไขว่คว้าของแต่ละคนนะครับขอท่านจงโชคดีมีโชคมีลาภตามบุญวาสนาของตัวเองนะครับ ก็เลขที่ชอบนะหลักสิบหลักหน่วยมาคัดมาตัดเอาแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ